ผู้ค้าตอนนี้หลายคนปรับตัวมากค่ะพี่เจนอย่างที่พี่เจนบอกว่าบางคนเนี่ยไม่เคยค้าขายวันนี้เปลี่ยนมาค้าขายแต่บางคนที่ค้าขายอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าแม้จะมีการผ่อนปรนหลาย
ค่ะ
ๆ มาตรการในช่วงที่การระบาดเริ่มที่จะคลี่คลาย แต่ภาพการจับจ่ายใช้สอยในหลายจุดยังไม่คึกคักนะคะ
ค่ะ
จุดหนึ่งก็คือที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ วันนี้ทีมตอบโจทย์ภัยพิบัตินะคะ จากทีมรู้สู้ภัย จะชวนคุณผู้ชมไปสำรวจบรรยากาศที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ ในช่วงที่ผ่อนปรนแล้วแม่ค้าบอกยังเงียบสำหรับพวกเขาค่ะ ตรวจสอบสถานการณ์เรื่องนี้กับทีมรู้สู้ภัย คุณสมพรเชิญค่ะ
ค่ะพี่เจนพี่ฟักแฟงคะหลังมีการผ่อนปลนระยะที่หนึ่งจากสบคนะคะขณะนี้ค่ะตลาดนัดนะคะคือหนึ่งในหกของกิจการนะคะที่ได้รับการผ่อนปรนซึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่ตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะได้มีการพลิกโฉมค่ะสร้างมาตรการนะคะให้กับผู้ค้าและผู้ที่เข้ามาจับจ่ายปฏิบัติตามค่ะ นอกจากกำหนดให้ผู้เข้าออกต้องคัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้าตลาดแล้วนะคะหากสังเกตบริเวณทางเดินจะเห็นว่ามีการขีดเส้นเพื่อกำหนดระยะห่างระหว่างบุคคลและให้ร้านค้ากำหนดจำนวนบุคคลที่จะเข้ามาจับจ่ายไม่ให้เกิน ห้าถึงสิบ คนต่อร้านค่ะขณะที่ในส่วนของร้านอาหารจะเน้นให้ซื้อบริการกลับบ้านแต่ถ้าร้านไหนเปิดให้นั่งรับประทานที่ร้านก็ต้องจัดโต๊ะแบบเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะต้องติดตั้งฉากกั้นส่วนสถานที่ที่ต้องใช้บริการร่วมกันอย่างห้องสุขานะคะก็จะมีการทำความสะอาดทุกสองชั่วโมงค่ะ
มาตรการเราจะเข้มทุกๆร้านเนี่ยต้องต้องมีจุดยืนระยะห่างนะคะ ถ้าร้านร้านใหญ่ก็ประมาณสามคนนะคะในในร้านเข้าไปนะคะ มีระยะห่างอยู่แล้ว ก็มีเจลแอลกอฮอล์ที่ว่าให้ให้ลูกค้าล้างมืออยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ร้านอาหารเรายังไม่อนุญาตนะคะ มีแต่ร้านร้านร้านทั่วไปเนี่ยค่ะร้านร้านแปดพันแปดพันกว่าแปดพันกว่าแผงค่ะ ที่ที่เปิดทำการแต่ตอนนี้มันมันมันยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นอกจากมาตรการความเข้มงวดจากตลาดแล้วพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็มีมาตรการสำหรับร้านของตัวเองค่ะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและลูกค้าและเนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติจำนวนลูกค้าณตอนนี้จึงหายไปกว่าครึ่งค่ะทำให้ต้องลดจำนวนการสั่งของขณะที่คนไทยเองยังระมัดระวังในการซื้อของอย่างที่ร้านขายจานร้านนี้เจ้าของร้านบอกค่ะว่าแม้จะมีมาตรการช่วยเหลือผู้ค้าแต่โดยการลดค่าเช่านะคะแต่ก็ยังมีรายจ่ายที่ต้องแบกรับค่ะ
ไม่มีใครมาเลย ผู้ปิดร้านไปดูซอยสามซอยสี่ปิดไปเลยไม่มีใครมา ก็เขาประมาณว่าสองอาทิตย์ที่แล้วเขามาเขาเหมารถขึ้นมากันนะแต่เขาซึ่งไม่ได้แม้แต่บาทเดียว มันก็ค่าใช้จ่ายละ มาจากเชียงใหม่ลำปางเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายละมาแล้วไม่ได้ตังค์ ก็ต้องไม่มาดีกว่าแล้วมันต้องมาเช่าที่อยู่อีกไง
ซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจภายในตลาดพบว่าบางร้านเริ่มมีการติดประกาศปล่อยเช่าร้านบางร้านตัดสินใจเลิกกิจการเนื่องจากรายรับสวนทางกับภาระรายจ่ายค่ะส่วนที่ยังเปิดก็หวังว่าหลังจากสถานการณ์ปกติจะสามารถกลับมาค้าขายได้ดีเหมือนเดิมค่ะ สำหรับตลาดนัดจตุจักรนะคะ ขณะนี้เปิดให้บริการในวันอังคารถึงวันพฤหัสตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ และมีการผ่อนปลนเปิดให้ถึง สิบเก้านาฬิกาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เนื่องจากว่ายังติดช่วงเคอร์ฟิวค่ะ พี่เจนพี่ฟักแฟงคะ
ค่ะขอบคุณน้องกระแตนะคะ นั่นเป็นภาพที่เกิดขึ้นคนที่ขายแบบซื้อมาขายไปนี่อาจจะยากแต่คนที่ขายส่ง อันนี้พออยู่ได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ